เขารู้สึกยังไงที่เราห่างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะคะ จะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นค่ะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็ให้วางลงเอาไว้ตรงนี้นะ อ่า เรามาเช็คพลังงานนะคะ ประจำตัวของคุณกันก่อนนะคะ ใบแรกของคุณนะคะ ได้เป็นไพ่เด็กถือดาบนะ ใบที่สองของคุณนะคะ ได้เป็นไพ่ Justice ค่ะ ใบที่สามของคุณนะคะ ได้เป็นไพ่หกถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุลม ธาตุน้ำนะคะ แล้วก็พลังงานของคนราศีตุลนะคะ ดูจากพลังงานของคุณแล้วนะคะ ก็ดูเหมือนว่าตัวของคุณเองในณเวลานี้นะคะ รู้สึกว่าชีวิตมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิด อ่า ก็เรียกว่าคุณเองกำลังเรียนนะคะ กำลังศึกษาบางสิ่งบางอย่างสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่จะทำให้ตัวของคุณเองมีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ ที่คุณได้เรียนรู้ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ ที่คุณเองได้กระทำในตอนนี้ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณได้ค้นพบความเป็นตัวเองในรูปแบบหนึ่งนะคะ เพิ่มเติมมากขึ้น แล้วทำให้ตัวของคุณเองนะคะ มองข้ามสิ่งต่างๆนะคะ ที่มันเคยเกิดขึ้นหรือว่าเคยเสียอกเสียใจนะคะ มองมันทิ้งไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยพลังงานจากหน้าไพ่ตรงนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานที่บ่งบอกว่าตัวของคุณเองนั้นนะคะ มีพลังงานที่พร้อมสำหรับการเติบโตนะคะ พร้อมสำหรับการเผชิญกับปัญหาต่างๆที่จะเข้ามา พลังงานของคุณเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเราไปดูพลังงานของเขากันนะคะมาดูซิว่าพลังงานของเขานะคะเป็นอย่างไร สองไม้นะคะ ราชินีถ้วย The Tower นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟค่ะ พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ แล้วก็พลังงานของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ จากพลังงานหน้าไพ่ที่ออกมาตรงนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าในฝั่งของเขาเองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ก็ดูเหมือนกับว่าเขาอะค่ะกำลังมีบางอย่างให้เขาได้ทำเหมือนกันกับคุณเลยนะคะ ต่างคนต่างก็มีสิ่งที่ตัวของของตัวเองนะคะอยากจะกระทำในตอนนี้นะคะ ต่างก็มีสิ่งที่รู้สึกว่าชอบนะคะ รู้สึกว่าอยากจะทำให้มันออกมาดีนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าการห่างกันในตอนเนี้ยนะคะ กลายเป็นไปว่าเป็นโอกาสนาทีทองของแต่ละคนเลยนะคะ ที่จะได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะ หรือว่าเพิ่มเติมนะคะ สิ่งที่มันเคยขาดหายไปจากชีวิตของตัวเองนะคะ ฝั่งของเขาน่ะก็เหมือนกับฝั่งของคุณแหละอย่างที่บีได้พูดไปนะคะ แล้วตัวของเขาเองในณเวลานี้ก็เหมือนกับว่า ต่อให้บางอย่างนะคะในชีวิตอะนะมันอาจจะยังไม่สำเร็จนะคะ ต่อให้บางอย่างในชีวิตนะคะ มันจะอยู่ในจุดที่ตัวของเขาเองก็ไม่รู้เลยว่าเขาจะสามารถทำให้มันแบบผ่านไปได้รวดเร็วแค่ไหนนะคะ แต่ตัวของเขาเองนะคะก็มั่นใจเหมือนกันว่าเขานะคะจะสามารถทำให้ทุกๆอย่างมันกลายเป็นความสุขและกลายเป็นความสบายใจนะคะ จากพลังงานของไพ่ที่ออกมาตรงนี้นะคะ มีความมั่นใจมากๆ และเขาเองก็ดูเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีด้วยนะคะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าห่างกันไปในครั้งนี้นะคะ เขาเป็นยังไงรู้สึกอะไรบ้างไหมนะคะ สามไม้ The Sun เก้าเหรียญ ห้าดาบ เด็กถือเหรียญนะคะ อ่า เจ็ดเหรียญ โอเค ถามว่าห่างกันไปในครั้งนี้เขารู้สึกยังไงนะคะ บีอยากรู้สึกว่าการห่างกันไปในครั้งนี้มันไม่ได้เป็นการห่างกันครั้งแรกของคุณและเขานะคะ เพราะดูแล้วน่าจะเป็นการห่างกันเพราะหน้าที่การงาน ซึ่งจริงๆก็ดูเหมือนกับว่าตั้งแต่เดิมเลยนะคะ ก่อนที่จะมาคบกันนะคะ ก็ดูเหมือนกับว่าห่างกันอยู่แล้วนะคะ จากพลังงานของไพ่ที่ออกมาเนาะดูเหมือนห่างกันอยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ แต่เพียงแค่ว่ามันมีจังหวะเวลาหนึ่งได้มาใช้เวลาร่วมกัน อืม มีจังหวะเวลาหนึ่งนะคะ ได้มีบางสิ่งบางอย่างละค่ะ ที่ทำให้คุณทั้งสองคนใกล้ชิดกันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจังหวะที่ใกล้ชิดกันน่ะ มันเติมเต็มมากๆเลย มันรู้สึกดีมากๆเลยนะคะ ที่เราได้ทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันไปไหนมาไหนด้วยกันได้ทานข้าวพร้อมกันอะไรแบบนี้เนาะ ตัวของเขาเองก็รู้สึกว่ามันช่างเป็นช่วงเวลาที่แสนวิเศษมากๆจริงๆนะคะแล้วตอนนี้การห่างกันไปเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าเหงาค่ะ มีความเหงาเกิดขึ้นในใจ มีพลังงานของคนที่รู้สึกเหมือนกับว่า เขานะคะอยากจะให้เราอะค่ะได้มาพบมาเจอนะคะกันในเร็วๆวันนะคะ เพราะว่าตัวของเขาเองในตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาก็หวังว่าทุกอย่างระหว่างเรานะคะมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เขาก็หวังว่าเรื่องราวระหว่างเรากับเขาอะค่ะมันจะกลายเป็นความสุขนะคะกลายเป็นความเติมเต็มซึ่งกันและกันในอนาคตนะคะ เพราะตัวของเขาเองค่อนข้างที่จะมีความคาดหวังกับความสัมพันธ์ตรงนี้ แล้วหน้าไพ่แบบนี้มันก็ไม่ได้เป็นหน้าไพ่ที่มีคนอื่นเข้ามาแทรกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเขาเชื่อใจคุณนะคะ แล้วเขาก็หวังว่าคุณน่ะจะเชื่อใจเขาเหมือนกันนะ เขามีความเหงานะ มีความเหงา มีความโดดเดี่ยวนะคะ มีความท้อนะคะ มีความทรมานในใจจากการที่เราห่างกันตรงนี้คือเขาไม่ชอบเลยนะคะ อ่ะแล้วมาดูในส่วนของไพ่ Oracle เนาะ ดูซิว่า Oracle นะคะจะบอกกับเราว่าอย่างไรนะ ไพ่ยืนยาวนะคะ เก็บออม คือตอนนี้เหมือนต่างคนต่างทำงาน เหมือนต่างคนต่างแบบกำลังพยายามเก็บเงินเก็บทองจริงๆนะ สัมภาระนะคะ บ้าน อ่า แล้วก็สบายยังไหวอยู่นะคะ แล้วก็มีไพ่แบ่งปัน โอเค เนี่ยเห็นไหม พี่ Oracle น่ะก็ออกมานะคะ พลังงานนะคะ คล้ายๆกันกับพี่ทาโร่เลยเนาะ อย่างที่พี่บอกไปแล้วว่า การห่างกันในครั้งนี้เขาเองก็รู้สึกไม่ชอบ เขาเองก็รู้สึกไม่ดี เขาเองก็รู้สึกไม่โอเคหรอกค่ะ แต่เมื่อนะคะทุกอย่างระหว่างคุณและเขาอะค่ะ มันอยู่ในจุดที่จำเป็นต้องไกลห่างกันนะคะ จำเป็นต้องไปทำหน้าที่ของแต่ละคนเนาะ มันก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมคะ เขาเองก็คือพยายาม พยายามรับผิดชอบนะคะ พยายามที่จะทำให้ทุกๆอย่างนะคะ มันอยู่ในจุดที่สามารถนะคะที่จะเอ่อลอยตัวได้นะคะ เพราะว่าเขาเองต้องการความมั่นคง นะคะ เขาเองต้องการความมั่นคง เขาเองต้องการสิ่งที่จะเข้ามาแล้วทำให้มีความรู้สึกว่าสิ่งต่างๆในอนาคตนะคะ มันจะกลายเป็น การที่เรานะคะอยู่ด้วยกันได้โดยไม่มีข้อจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจากพลังงานของไพ่ที่ออกมาก็บ่งบอกว่าเขาเองนั้นมีคุณคนเดียวในใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าการห่างกันในครั้งนี้ก็ทำให้เหงา เพราะว่าปกติแล้วคุณจะเป็นคนคอยดูแลเขานะคะ หรือว่าเขาเองก็จะมีการดูแลคุณด้วยนะคะ ก็เรียกว่าต่างคนต่างก็ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดี เขาก็หวังว่าเราจะได้มาอยู่ด้วยกันเร็วๆนะคะ เพราะเขาอะรู้สึกว่าคุณคือบ้านที่อบอุ่นของเขาเลยนะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบดีกับเขามากๆจริงๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ว่าอะไรก็ตามอะคุณก็พร้อมที่จะให้อภัยเขาพร้อมอยู่ข้างๆเขาด้วยนะคะ อ่ะมาดูวันเกิดวันที่นะคะแล้วก็ราศีเพิ่มเติมนะ ราศีสิงห์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ห้า คนที่เกิดวันพุธนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ยี่สิบ คนที่เกิดวันที่สิบสามนะคะ คนที่เกิดวันที่สิบเจ็ดค่ะ แล้วก็คนที่เกิดวันพฤหัสนะ หรือคนที่เกิดวันที่ยี่สิบสามนะคะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มีเลขยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบแปดนะคะ เลขสิบสองค่ะ สี่สิบสี่ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็หกสิบหกนะคะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้นะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ